สวัสดีค่ะ ช่อง washi_ann วันนี้นะคะ ก็มาอ่านหนังสือเสียงนะคะ ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ การผลิต การแปรรูป การแสดงฉลาก และการจำหน่ายผลิตผล และผลิตภัณฑ์อินทรีย์นะคะ คำนิยาม เกษตรอินทรีย์ Organic Agriculture หมายถึงระบบการจัดการการผลิต ด้านเกษตรแบบองค์รวม ที่ช่วยทำให้ระบบนิเวศเกษตรมีความสมบูรณ์ ทั้งนี้รวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพ วงจรชีวภาพ และกิจกรรมทางชีวภาพในดิน เกษตรอินทรีย์เน้นการใช้วิธีการจัดการภายในฟาร์มมากกว่าการเลือกใช้ปัจจัยการผลิตจากภายนอกฟาร์ม โดยคำนึงถึงสภาพของภูมิภาคต่างๆ ที่ต้องมีการปรับระบบให้เข้ากับสภาพท้องถิ่น ทั้งนี้เมื่อเป็นไปได้จะทำให้สำเร็จได้โดยใช้วิธีทั่วไป วิธีทางชีวภาพและทางกล แทนการใช้วัสดุสังเคราะห์ ค่ะนี่ก็จะเป็นสารบัญนะคะ ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับหลักการเฉพาะของพืช ปศุสัตว์และน้ำ หลักการเฉพาะของการแปรรูปอาหาร การแปรรูปอาหารอินทรีย์ หลักการเฉพาะของการแปรรูปอาหารสัตว์ การแปรรูปอาหารสัตว์อินทรีย์ การรักษาสภาพการเป็นอินทรีย์ นะคะ การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว การเก็บรวบรวมและการขนส่ง การบรรจุหีบห่อ การเก็บรักษา การควบคุมศัตรูพืชและสัตว์พาหะนำเชื้อ การทำความสะอาด การฆ่าเชื้อ การแสดงฉลากและการกล่าวอ้าง ระบบการตอบสนองและการเก็บบันทึกข้อมูล การจัดการการผลิตพืชอินทรีย์ การจัดการระบบนิเวศและความหลากหลายในการผลิตพืช การจัดการผืนดิน ความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำ การเลือกชนิดพันธุ์และพืชและพันธุ์นะคะ การจัดการศัตรูพืช การปรับเปลี่ยน การแยกการผลิตและการผลิตแบบคู่ขนาน การหลีกเลี่ยงการปนเปื้อน แล้วก็การเก็บเกี่ยวผลิตผลที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ หลักการทั่วไปของเกษตรอินทรีย์ ให้ความสำคัญกับวัฏจักรของธรรมชาติ การใช้พลังงานและทรัพยากรธรรมชาติอย่างรับผิดชอบ การผลิตอาหารหลากหลายชนิดที่มีคุณภาพสูง โดยใช้กระบวนการที่ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพคน สุขภาพพืช หรือสุขภาพ และสวัสดิภาพสัตว์นะคะ มั่นใจในความเป็นอินทรีย์ของการผลิตอินทรีย์ในทุกขั้นตอนของการผลิต การแปรรูป และการจำหน่ายอาหารและอาหารสัตว์ค่ะ มีการออกแบบและจัดการกระบวนการทางชีวภาพที่เหมาะสม โดยใช้วิธีกลในการผลิต เพาะปลูกพืชที่เกี่ยวข้องกับดิน เลี้ยงปศุสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับผืนดิน การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำตามหลักการของการใช้ทรัพยากรสัตว์น้ำที่ยั่งยืน อยู่บนพื้นฐานของการประมาณ ขออภัยค่ะ อยู่บนพื้นฐานของการประเมินความเสี่ยง และการใช้มาตรการป้องกันไว้ล่วงหน้า และไม่ใช้สิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม จำกัดการใช้ปัจจัยการผลิตจากภายนอกนะคะ ด้านการเลี้ยงสัตว์คำนึงถึงสุขอนามัย ความแตกต่างของภูมิภาค สภาพภูมิอากาศและสภาพของท้องถิ่นค่ะ แยกสัตว์ที่ได้จากการโคลนนิ่งและเหนี่ยวนำการตกไข่โดยวิธีที่ไม่ใช่ธรรมชาติ และที่ผ่านการฉายรังสีออกนะคะ ให้ความสำคัญกับความต้องการเฉพาะของชนิดสัตว์ตามหลักสวัสดิภาพสัตว์ค่ะ หลักการเฉพาะของพืชปศุสัตว์และสัตว์น้ำนะคะ ก็จะมีการผลิตพืชอินทรีย์เป็นการผสมพันธุ์ตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพท้องถิ่น ความต้านทานของโรคนะคะ แล้วก็เลือกชนิดพันธุ์ที่ต้านทานต่อศัตรูพืชและโรคค่ะ จากนั้นก็จำกัดการใช้ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปไม่สามารถหมุนเวียนกลับมาได้นะคะ ก็มีการบำรุงรักษาและเพิ่มระดับของสิ่งมีชีวิตในดินและความอุดมสมบูรณ์ของดินตามธรรมชาติค่ะ จากนั้นก็จะมีการเลือกสายพันธุ์สัตว์ให้คำนึงถึงความหลากหลายทางพันธุกรรม การปรับตัวให้เข้ากับสภาพท้องถิ่นและความต้านทานต่อโรคค่ะ จากนั้นนะคะก็มีการให้อาหารสิ่งมีชีวิตในน้ำด้วยอาหารจากการประมงที่ยั่งยืนนะคะ ก็เป็นการเลี้ยงสัตว์ ให้สัตว์ออกกำลังกายเป็นประจำและเข้าถึงพื้นที่เปิดโล่งและทุ่งหญ้านะคะ หลักการเฉพาะของการแปรรูปอาหารค่ะ ก็จะมีการเลือกใช้วิธีทางชีวภาพ ทางกลและทางกายภาพนะคะ แล้วก็มีการไม่ใช้อาหารที่มีหรือประกอบด้วยวัสดุนาโนนะคะ ไม่ใช้อาหารที่มีหรือประกอบด้วยวัสดุนาโน จากนั้นก็ผลิตอาหารอินทรีย์จากส่วนประกอบอินทรีย์ แล้วก็จำกัดการใช้วัตถุเจือปนอาหารนะคะ นี่ก็จะเป็นหลักการสินค้าแปรรูปนะคะ หลักการเฉพาะของการแปรรูปอาหาร ต่อมาค่ะ การแปรรูปอาหารอินทรีย์ค่ะ ส่วนประกอบอาหารชนิดเดียวกัน จะต้องไม่มาจากทั้งแหล่งที่เป็นอินทรีย์และไม่ใช่อินทรีย์ ไม่ใช้เทคนิคการฉายรังสีนะคะ Ionizing Radiation นะคะ เพื่อจุดมุ่งหมายในการควบคุมศัตรูพืชและสัตว์พาหะนำเชื้อ การถนอมอาหารและการกำจัดจุลินทรีย์ก่อโรค หรือการสุขาภิบาลค่ะ ก็จะมีการใช้มาตรการ ป้องกันนะคะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนรวมถึงการปนเปื้อนจากสารต่างๆที่ไม่อนุญาต ให้ใช้ในการผลิตแบบอินทรีย์นะคะ มีการป้องกันการปนเปื้อนระหว่างผลิตภัณฑ์อินทรีย์กับผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อินทรีย์ค่ะ จากนั้นนะคะมีการจัดการกระบวนการแปรรูปตามหลัก การปฏิบัติทางสุขลักษณะที่ดีนะคะ Good Hygienic Practice นะคะ หรือการปฏิบัติทางการผลิตที่ดี Good Manufacturing Practice นะคะ หากวิธีการแปรรูปอาหารอินทรีย์ให้ใช้เฉพาะวิธีทางกล กายภาพหรือชีวภาพ เช่น การกระเทาะเปลือก การขัดสี การหมัก การบด การบีบอัด และการระเหยน้ำออกค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหลักการเฉพาะของการแปรรูปอาหารสัตว์นะคะ 1. ผลิตอาหารสัตว์อินทรีย์จากวัสดุอาหารสัตว์อินทรีย์ 2. จำกัดการใช้วัสดุเจือปนอาหารสัตว์และสารช่วยในการผลิตอาหารสัตว์ 3. ใช้วิธีทางชีวภาพทางกลและทางกายภาพนะคะ ต่อมาค่ะการแปรรูปอาหารสัตว์อินทรีย์ ต้องเป็นไปตามหลักการของการปฏิบัติการผลิตที่ดี Good Manufacturing Practice นะคะ หรือ GMP วัตถุดิบอาหารสัตว์อินทรีย์หรือวัตถุดิบที่อยู่ระหว่างการปรับเปลี่ยนเป็นอินทรีย์ ต้องไม่นำมาเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์อินทรีย์พร้อมกัน กับวัตถุดิบอาหารสัตว์ชนิดเดียวกันที่ผลิตโดยวิธีที่ไม่ใช่อินทรีย์นะคะ ต่อมาค่ะเป็นการรักษาสภาพการเป็นอินทรีย์ ไม่เปลี่ยนกลับไปกลับมาระหว่างการจัดการแบบอินทรีย์และไม่ใช่อินทรีย์นะคะ กรณีเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นน้ำท่วม สามารถขอลดหรือยกเว้น ไม่ต้องมีระยะเวลาการปรับเปลี่ยนโดยการยอมรับจากหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่หรือหน่วยรับรองนะคะ การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวค่ะ ต้องใช้มาตรการป้องกันการปนเปื้อนและป้องกันการปะปนระหว่าง ผลิตผลอินทรีย์ ผลิตผลที่ไม่ใช่อินทรีย์นะคะ ต่อมาค่ะเป็นการเก็บรวบรวมและการขนส่ง มีมาตรการป้องกันการผสมหรือปะปน กันระหว่างผลิตผลและผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินทรีย์ที่อยู่ระหว่างปรับเปลี่ยนเป็นอินทรีย์และที่ไม่ใช่อินทรีย์ค่ะ ชี้บ่งผลิตผลและผลิตภัณฑ์เหล่านั้นอย่างชัดเจนนะคะ ต่อมาค่ะการบรรจุหีบห่อนะคะ ป้องกันผลิตผลและผลิตภัณฑ์อินทรีย์ตลอดเวลาไม่ให้เกิดการปนเปื้อนและไม่ให้สัมผัสกับวัสดุและสารที่ไม่อนุญาตให้ใช้ค่ะ สนับสนุนให้ใช้วัสดุบรรจุภัณฑ์จากวัตถุดิบที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพที่รีไซเคิลหรือนำมารีไซเคิลได้นะคะ การเก็บรักษานะคะ ไม่นำปัจจัยการผลิตหรือสารอื่นที่นอกเหนือจากที่อนุญาตให้ใช้ในการผลิตอินทรีย์ไปเก็บรักษาไว้ ต้องเก็บผลิตผลและผลิตภัณฑ์อินทรีย์หรือผลิตผลและผลิตภัณฑ์ที่อยู่ระหว่างปรับเปลี่ยนเป็นอินทรีย์แยกจากผลิตภัณฑ์เกษตรหรืออาหารอื่นค่ะ ต่อมาค่ะการควบคุมศัตรูพืชและสัตว์พาหะนำเชื้อนะคะ ใช้วิธีการป้องกันเป็นวิธีแรกค่ะ ใช้วิธีการทางกายภาพทางกลทางชีวภาพเช่น การใช้สิ่งกีดขวางทางกายภาพเสียงแสงและกับดัก ใช้วิธีการปฏิบัติในการผลิตที่ดี GMP การทำความสะอาดการฆ่าเชื้อนะคะ สารฆ่าเชื้อต้องไม่สัมผัสโดยตรงกับผลิตผลและผลิตภัณฑ์อินทรีย์นะคะ การแสดงฉลากและการกล่าวอ้าง ผลิตภัณฑ์สามารถแสดงเครื่องหมายรับรอง Organic Thailand นะคะ ต้องมีส่วนประกอบที่เป็นอินทรีย์ตั้งแต่ 95% ขึ้นไป ไม่แสดงฉลากแต่ให้ใช้คำว่า ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบจากผลิตผลอินทรีย์ จะทำได้ต่อเมื่อผลิตภัณฑ์มีส่วนประกอบจากการผลิตแบบอินทรีย์นะคะ มากกว่า 95% นะคะ น้อยกว่า 95% แต่มากกว่าหรือเท่ากับ 70% ค่ะ จะทำได้นะคะ จะทำได้ต่อเมื่อผลิตภัณฑ์มีส่วนประกอบจากการผลิตอินทรีย์น้อยกว่า 95% แต่มากกว่าหรือเท่ากับ 70% ค่ะ ไม่แสดงฉลากแต่ให้ใช้คำว่าผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ช่วงปรับเปลี่ยนเป็นอินทรีย์ได้หากผลิตภัณฑ์อยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนเป็นอินทรีย์นะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ต้องมาจากการผลิตแบบอินทรีย์อย่างน้อย 95% ของน้ำหนักแห้งค่ะ ระบบการตามสอบและการเก็บบันทึกข้อมูลนะคะ ต้องระบุชื่อหรือรหัสแต่ละสถานที่ผลิตที่แยกกัน มีการบันทึกชื่อที่ตั้งหรือรหัสบนแผนที่ มีการบันทึกชื่อที่ตั้งหรือรหัสในเอกสารและบันทึกข้อมูลทั้งหมดที่อ้างถึงสถานที่ตั้ง ต้องเก็บรักษาบันทึกข้อมูลไว้อย่างน้อย 5 ปีนะคะต่อมาค่ะ การจัดการผลิตพืชอินทรีย์นะคะ การจัดการระบบนิเวศและความหลากหลายในการผลิตพืช ระบบการผลิตพืชอินทรีย์ต้องผลิตพืชบกในระบบที่ใช้ดิน Soil Based System ระบบที่ใช้ดินหมายถึงอย่างน้อยควรประกอบด้วยดินที่ยังมีชีวิตและวัสดุธรรมชาติอื่น ซึ่งวัสดุที่ใช้ทั้งหมดต้องไม่มาจากระบบการผลิตที่ไม่ใช่อินทรีย์ และอนุญาตให้ใช้ระบบปลูกในภาชนะใส่ดินที่สามารถดำรงสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่พบในระบบนิเวศของดินไว้ได้ เช่น แบคทีเรียเชื้อรา ด้วยการใช้แนวทางการจัดการที่เหมาะสม เช่น การเติมปุ๋ยหมัก และควรนำดินที่ใช้ในระบบการปลูกในภาชนะดังกล่าวกลับมาใช้ใหม่ ห้ามปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิก คงไว้และส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ การจัดการผืนดิน ความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำนะคะ ห้ามการแผ้วถางและเตรียมที่ดินโดยการเผาพืชและตอซัง ใช้มาตรการที่ป้องกันการเสื่อมสภาพของดิน เช่นการพังทลายของดิน การเกิดดินเค็มนะคะ รักษาและเพิ่มระดับความอุดมสมบูรณ์และกิจกรรมทางชีวภาพของดินที่เป็นประโยชน์ ปลูกพืชตระกูลถั่วพืชคลุมดิน พืชบำรุงดินสำหรับเป็นพืชหมุนเวียนและใช้เป็นปุ๋ยพืชสดเช่นถั่วพุ่มถั่วพร้าปอเทือง สโนแอฟริกันนะคะ ไม่ใช้ปุ๋ยสังเคราะห์ ปุ๋ยที่ทำให้ละลายได้โดยวิทยาเคมี เช่นซูเปอร์ฟอสเฟต และสิ่งขับถ่ายจากมนุษย์กับพืชอาหารนะคะ ต่อมาค่ะการเลือกชนิดพืชและพันธุ์ ส่งเสริมให้ใช้พันธุ์จากท้องถิ่นหรือพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ห้ามใช้พันธุ์จากสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมนะคะ ห้ามใช้พันธุ์จากสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม ให้ใช้เมล็ดพันธุ์และส่วนของพืชที่ใช้ขยายพันธุ์ที่มาจากระบบเกษตรอินทรีย์ค่ะ กรณีที่จำเป็นอนุโลมให้ใช้เมล็ดพันธุ์หรือส่วนของพืชที่ใช้ขยายพันธุ์จากแหล่งทั่วไปได้ ทั้งนี้สนับสนุนให้ใช้เมล็ดพันธุ์และส่วนของพืชที่ใช้ขยายพันธุ์ที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับการผลิตแบบอินทรีย์ค่ะ หากไม่สามารถหาเมล็ดพันธุ์และส่วนของพืชที่ใช้ขยายพันธุ์ที่ไม่ใช้สารเคมี นะคะ จะต้องกำจัดสารเคมีออกอย่างเหมาะสมก่อนนำไปใช้ค่ะ ต่อมาค่ะ การจัดการศัตรูพืช เลือกชนิดพืชพันธุ์พืชที่เหมาะสมรวมทั้งพันธุ์ที่ต้านทานโรคค่ะ ปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อตัดการระบาดของศัตรูพืชและโรคพืชนะคะ ใช้เครื่องมือกลในการเพาะปลูกค่ะ อนุรักษ์ศัตรูธรรมชาติของศัตรูพืช โดยจัดหาที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมเช่น แนวป่าละเมาะ แนวรั้วต้นไม้พุ่มเตี้ย และแหล่งอาศัยของนก การมีแนวกันชนเพื่อรักษาความหลากหลายทางชีวภาพที่เป็นแหล่งอาศัยของศัตรูธรรมชาติของศัตรูพืชนะคะ การรักษาระบบนิเวศที่หลากหลาย เช่น ทำพื้นที่ป้องกันการชะล้างของดิน วนเกษตร การปลูกพืชหมุนเวียน ใช้ตัวห้ามตัวเบียนค่ะ ใช้จุลินทรีย์เช่นแบคทีเรียไวรัส เชื้อรานะคะ การคลุมหน้าดินเช่นการใช้ฟางข้าวคลุมหน้าดินและการรักษาหญ้าด้วยการตัดแต่ง ไม่ใช่การไถออกนะคะ การกำจัดวัชพืชโดยใช้สัตว์เลี้ยงค่ะ ใช้ระดับน้ำควบคุมวัชพืช การควบคุมโดยวิธีกลเช่นการใช้กับดักกาวเหนียว ใช้แสงไฟล่อ ใช้เสียงขับไล่ การปลูกพืชไล่แมลงเช่นตะไคร้หอม ต่อมาค่ะการปรับเปลี่ยน ลำดับที่1นะคะ 12 เดือนก่อนปลูกสำหรับพืชล้มลุกนะคะ 18 เดือนก่อนเก็บเกี่ยวผลิตผลอินทรีย์ครั้งแรกสำหรับพืชยืนต้นค่ะ 12 เดือนก่อนนำพืชจากทุ่งหญ้าหรือ 18 เดือนก่อนนำมาจากพืชยืนต้นมาเป็นอาหารสัตว์อินทรีย์นะคะ นับตั้งแต่ผู้ประกอบการได้นำมาตรฐานนี้ไปปฏิบัติแล้ว และสมัครขอรับการรับรองจากหน่วยรับรอง ลดระยะเวลาการปรับเปลี่ยนลงได้ค่ะ ในกรณีที่มีหลักฐานที่ตรวจสอบได้ว่า ไม่มีการปฏิบัติที่ไม่อนุญาต ไม่มีการใช้สารหรือปัจจัยการผลิตที่ห้ามใช้ในพื้นที่ของการรับรองมาเป็นเวลานานกว่า 12 เดือนนะคะสำหรับพืชล้มลุก และ 18 เดือนสำหรับพืชยืนต้นค่ะ กว่าช่วงเวลาที่กำหนดได้โดยอยู่บนพื้นฐานของการบ่งชี้ และประเมินประเด็นที่เกี่ยวข้องและความเสี่ยงเช่น มีข้อมูลจากประวัติการใช้พื้นที่แสดงว่าพื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือหลายส่วนมีการปนเปื้อนด้วยผลิตภัณฑ์ หรือสารที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ หรือสารที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ในการผลิตแบบอินทรีย์ตามมาตรฐานนี้ หรือได้มีการใช้สารเคมีสังเคราะห์ในปริมาณมากมาก่อนหน้านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นการแยกการผลิตและการผลิตแบบคู่ขนานค่ะ ฟาร์มที่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นอินทรีย์พร้อมกันทั้งหมด ผู้ประกอบการสามารถทยอยเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนได้นะคะ แยกส่วนที่ไม่ใช่อินทรีย์และส่วนที่เป็นอินทรีย์ออกจากกันอย่างชัดเจนด้วยการผลิตแบบแยกส่วนหรือแบบคู่ขนานเช่น ใช้สิ่งกีดขวางทางกายภาพ ใช้แนวทางการจัดการ เช่น การผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกันแยกแยะความแตกต่างได้ง่าย หรือมีช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวที่ไม่ตรงกัน การจัดเก็บปัจจัยการผลิตและการผลิตภัณฑ์แยกกันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นการหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนค่ะ ก็จะมีมาตรการการป้องกันการปนเปื้อนที่อาจมาทางดินน้ำอากาศ เช่น มีสิ่งกีดขวางทำคันกั้นขออภัยค่ะทำคันกั้นหรือปลูกพืชเป็นแนวกันชนค่ะ มีมาตรการป้องกันการปนเปื้อนในการใช้อุปกรณ์นะคะ ไม่ใช้สิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมในทุกขั้นตอนการผลิต และการแปรรูปแบบอินทรีย์ค่ะ หัวข้อต่อมาค่ะ เป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ การกำหนดขอบเขตชัดเจนว่าเป็นพื้นที่ธรรมชาติ โดยเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยใช้ทำการเกษตรหรือไม่เคยใช้สารเคมีที่ห้ามใช้อย่างน้อย 3 ปี ไม่เก็บเกี่ยวพันธุ์พืชที่ได้รับการคุ้มครองอย่างเป็นทางการหรือพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์หรือที่กฎหมายห้ามนะคะ ไม่มีผลกระทบต่อการคงรักษาพันธุ์พืชนั้นในบริเวณนั้น ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศในพื้นที่ค่ะ อยู่ระยะที่ห่างอย่างเหมาะสมนะคะ จากการทำฟาร์มทั่วไปแหล่งมลพิษ และแหล่งที่มีโอกาสทำให้เกิดการปนเปื้อนค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณสำนักงานนะคะ เอกสารจากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคู่มือเกษตรอินทรีย์ค่ะ ก็ขอขอบคุณในการรับฟังรับชมจนจบนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นการแจ้งเตือนนะคะ ให้ แจ้งเตือนในการฟังเรื่องราวดีๆอีกต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ